สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
แพนด้ากับบอร์ดเก
แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม
ม ตบแตกแหกปาก
ไอ้ นี่นะครับทุกคนเกม Tilt and Shout คือ
คือเกม ปากแตกแล้วแหกปาก เฮ้ย ไม่ใช่
เกมนี้คือแบบว่าเราเนี่ยจะต้องพูดคำ
ความรู้รอบตัวทุกคนเอาเท่าจริงๆนะเป็นเหมือนความรู้รอบตัวที่เราต้องมาพูดออกมา
อ่ามันเป็นความรู้รอบตัว มัน มันจะไป แค่อ่าเดี๋ยวให้ดูฐานนี่เป็นไงมันก็จะเด้งมีลูกเหล็ก
นี่แบบนี้เลย เราจะเล่นอยู่สองคนใช่ไหมล่ะ
ใช่
มันก็จะเป็น feel นี้
อ่าสมมติว่า
ของใช้ในบ้านมีอะไรบ้าง อะไรประมาณแบบนั้น
อ่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าอ่ะที่ก็บอกทีวีพี่ก็บอกตู้เย็นอะไรประมาณนี้
ถูกต้องแล้วก็ไปอย่างนี้เลย
เราก็สลับกันสลับกันไปเรื่อยๆจนกว่าไอ้ลูกบอลเหล็กอ่ะจะตกไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
ใช่
อ่าประมาณนี้เราก็อยากให้ลูกบอลเหล็กเนี่ยมาตกฝั่งเราเนาะเพราะว่าที่มันก็เหมือนที่รักเวลาหมดนั่นแหละเกมนี้ก็เล่นประมาณนี้ทุกคนมันง่ายมาก
ใช
แล้วมันก็แบบว่าโคตรสนุกอ่ะ
่ เหมือนมันจะเหมือนเป็นแต่ละด่านอะทุกคน ไม่ใช่ว่าทายรอบเดียวแล้วจบ ถ้าเราทายชนะ
อ่า
นี่
นี่
ข้างล่างเห็นไหม
มันก็จะไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงสุดก็จะถือว่าชนะ
ถูกต้อง ใครไปถึงสุดก่อนก็คือใครไปถึงอันที่ห้าก่อนคนนั้นชนะ
ใช่แล้วเราก็จะมีหมวดหมู่เนี่ยทุกคนดูหมวดหมู่
หลายหมวดมาก
คือมันเยอะมากดูไพ่ไพ่โคตรเยอะอะเป็นหมวดหมู่แบบเยอะมากเอ้ยอย่าเพิ่งดูแอบดูสิโถเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยแอบดูแล้ว
ที่เราไม่รู้หรอกอันเนี้ย ชื่อคนดังที่เป็น แอล จี บี ที คิว ที่หนูพูดมาวิเฉลิมศรีรู้จักไหม
ไม่รู้จัก
นาราเทปเทย
ถ้าไม่รู้จัก ก็ถือว่าเป็นข้อดีไปไง
แล้วที่รักอะพูดอะไรอย่างงี้มาหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะมั่วก็ได้ อาจจะพูดเป็นเขาไม่ได้เป็น แอล จี บี ที คิว ก็ได้ใช่ไหมโอเค เราเลือกมานะคะทุกคนก็คือสามใบนี้ที่เราจะลองเล่น
อ่ะเริ่มเริ่มก่อนเริ่มด้วยสามอันนี้ก่อนแล้วก็เราก็จะสลับกัน สลับกันตี
ใช่
อ่ะ เราจะวางมันไว้ตรงกลางก่อนนะ
ขอเปิดไปนี้เลยขนมเค้ก
เออเออ
อ๋ออ๋ออ๋อมาหาหนูแล้ว ชื่อเค้กหรือเบอร์เกอร์
เบเกอรี่
เอา
<laughs> ชื่อเค้กหรือเบเกอรี่สาม สอง
สองหนึ่งเค้กหน้านิ่ม
หนึ่ง เบทอป
เค้กช็อกโกแลต
อ๋อ
ชื่อเค้กเขาไม่ได้บอกให้บอกชื่อแบรนด์
เออ sourdough
เค้กสตรอเบอรี่
เค้กแข็งเอ้ย
เย้อย่างเงี้ยทุกคนก็ถือว่าหนูชนะแล้ว
ไปแล้วขั้นหนึ่งอ่ะ
แล้วมันทำทำไงล่ะ มันก็ต้องไปขั้นนึง แต่เดี๋ยวอันเนี้ยหนูอ่ะจะอ่อนให้ยังไม่ไปไหนแล้วกัน เพราะมันแบบ แค่เศษผมมันเนาะ
แค่เสพผมไปไปไปใส่ใส่ใส่ตอนเล่นในอันนี้อันนี้ซื้อมาจากงานหนังสือเหมือนกันเนาะ
เนี่ยเอาจะอวดอ่ะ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 พูดพูด
ตอน ตอนเล่นในงานอ่ะชนะรัวๆเลยกลับบ้านมายังไม่ชนะสักรอบเลยอะ
ทุกคนตอนเล่นในงานอ่ะ มันมีอะไรรู้ไหมอาชีพบอกอาชีพมา หนูตันมากหนูพูดได้แค่หมอ
เออ
แล้วก็แค่นั้นแหละหมอตำรวจ
อันเนี้ยคือโป
ทุกอย่างคือตันไปหมดเลย
เล่นอาจจะเล่นได้สองคนหรือมากกว่าถ้ามากกว่าก็จะแบ่งเป็นทีมสลับกันพูดสมมติพี่พูดเสร็จคนต่อไปมาพูดอะไรเงี้ย
อ่า อ๋ออันนี้น่าจะสนุกแบบเฮ้ยหัวไวหัวไว
อืมแต่แต่ว่าเล่นสองคนมันก็จะดุดันไงอ่ะสาม
ไป
สองหนึ่ง ชื่อไดโนเสาร์
ทีเล็ก
เอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูแพ้แน่เลยชื่อไดโนเสาร์เปลี่ยนได้ปะ
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
หนูรู้จักแต่ทีเล็กกับมีอีก
มีไทโนโรแซปเตอร์อะไรเนี่ยแรปเตอร์
ฟอร์เรนเจอร์แรปเตอร์
อ่ะสามสองหนึ่ง
หนูว่ายาก สิ่งที่อยู่ในอวกาศ
สิ่งที่อยู่ในอวกาศ ดาวเคราะห์
ไอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณ
เอเลี่ยน เอเลี่ยน
ยู เอฟ โอ
ยู เอฟ บี
ไม่มีไม่ได้
ดี เอฟ โอ
ไม่ได้
ดาว
ดาวอะไร
ดาวอวกาศ
ดาวอวกาศอะไร
สิ่งที่อยู่ในอวกาศ
ยานบิน
ยานยนต์
ดาวเทียม
<laughs> ดาวเคราะห์
ดาวเคราะห์พูดไปแล้ว
ดาวตก
ดาวหาง
ดาวเสาร์
ดาวอังคาร
ดาวพฤหัส
ดาวพุธ
ดาวศุกร์
ยูเรนัส
ยูเรมี
ไม่
ไม่ได้
อะไรอีกอะอยู่ในอวกาศอะ
ดาวอังคาร
วาย
อะไรมันจะอยู่ในอวกาศอีกอะ
ไม่อ่อนให้นะพี่ไปแล้ว
<laughs> ทุกคนคือหนูอ่ะขอโทษด้วยนะถ้าแบบอะไรเมื่อกี้ที่พูดไปอะ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ บี อะสายชา ยู เอฟ บี
อ่ะตาต่อไปสามสองหนึ่งเครื่องหมายจราจร
อะไรยากอ่ะเอาง่ายๆให้มันพูดได้ไหมล่ะห้าม
หยุด ห้ามอะไร
ห้ามห้ามไงสัญญาณห้าม
เขตโรงเรียน
ลดความเร็ว
จำกัดความเร็ว
ลดความช้า
หาตั้งใจปะเนี่ย
<laughs> ก็ไม่รู้
อ่ะอ่ะอันนี้อันนี้เปลี่ยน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  อันนี้ไม่ได้เลยคุณโอ้โห
ลดความเร็วแล้วก็ลดความช้า
ไม่มีอ่ะลดความช้าสามสองหนึ่งเหตุผลที่จะส่งการให้ใครสักคน วันเกิด
วันแต่งงาน
วันครบรอบ
ครบรอบก็ต้องอะไร งานศพ
งานบวช
งานแต่ง
ตอนแต่งพูดไปแล้ว
อ๋ออยากให้ตกอยากให้ตกงานงานเฮ้ย มีอะไรอีกอะ งานศพงานแต่งงานบวช
ไปเที่ยวสงกรานต์ไง
โอ้ยใครเขาทำกันวะสงกรานต์ไปเที่ยวเนี่ย
โปสการ์ด คนแก่เขาจำกัน เรายังไม่ถึงยุคนั้นไปชื่อกีฬาอะ เทนนิส
ว่ายน้ำ
ตีแบด
ดำน้ำ
วอลเลย์บอล
แชร์บอล
บาสเกตบอล
บอล
ฟุตบอล
ก็พูดไปแล
ฟุตซอล้
ว
ฟุตซอล
บอลก็คือพูดไปแล้ว
พายเรือ
แจว
เล่นเวท
ออกกำลังกาย
ไอ้โอ้ยออกกำลังกายคงเครือเกิน อะไรคุณจะจิ้มยังไม่พูดพูด
เล่นหน้าสอง
เล่นหลังโอ้ เกมนี้ไม่เหมาะกับคน คนที่ชอบโกง อ่ะสาม
ทุกคนหนูเปลี่ยนไปแล้วนะอีกอันนึง
สองหนึ่ง ชื่อห้องในบ้าน มาเอาเลยเอาเลย
ไหนอะตรงกลางใส่ไปแล้วเหรอ
ลูกเหล็ก
ห้องครัว
ห้องนอน
ห้องน้ำ
ห้องนั่งเล่น
ห้องเก็บตู้เย็น <laughs> เก็บตู้เย็น
ไม่มีห้องเก็บของ
ห้องแต่งตัว
ห้องเก็บของ
ห้องแต่งตัวไง
ห้องเปลี่ยนชุด
ของหนูก็
ห้องรองเท้าห้องรองเท้า
ห้องรองเท้าที่หนึ่ง
ห้องกระเป๋า
ห้องเก็บของที่สำคัญ
ห้องดูหนัง
ห้องเก็บของที่ไม่สำคัญ
ห้องเล่นเกม
ห้องเล่นไพ่
ห้องเล่นบอร์ดเกม
ห้องเล่นดนตรี
ห้องเล่นเพลง
ห้องดีดกีตาร์พี่ไปเรื่อยละ
ห้องชา
ห้องนอนดูทีวีแบบ private
ห้อง ออกกำลังกาย
ห้องแม่บ้าน เอ๊ะ เอ๊ะงง
<laughs>
งงเจอคำนี้ไปสตันเลยทุกคนห้องแมวไง
เออห้องแมว
ห้องหมาห้องแมวห้องคนตัดหญ้า
อยากเธอไปอีกอันหนึ่งยัง
ยัง
อ่ะคือพอยิ่งเถิบยิ่งเถิบไปมันก็จะช้าลงเนาะมีเวลาให้คิดมากขึ้น
งง เมื่อกี้เมื่อกี้ทำไมดีๆ คิดไม่ถึงเหรอ
สามสองหนึ่ง ชื่อคนที่ขึ้นต้นด้วยตัว A อ่ะตัว A ตัวออ่าง A นั่นแหละ
อาย่า
N
อาริน
A
อารุ
R No
อีละ
ไม่มีอีละ นั่นมันไม่ใช่ตัว A
อ่าง ชื่ออ่างไงน้องอ่าง
โอ่ง
อิง
อาร์ม
อุ อุไง
เอียน
อิ๋ว
อ๋อ
แอม
เอ๋อ
ไม่มีเออไม่มีเออ
มี
แอม
เอี้ย
เอ๋ย
ออม
เอ๋ย
ออมสิน
ออมเงิน
ไม่มีออมเงินอะ
มีเงินออมชื่อเงินออมไง
เริ่มด้วยตัว A
ออมทรัพย์
อ๋ออะ อารยา
อุ้มอิ่ม
อาจารย์เบียร์
ไม่ใช่แล้วนะมันอาจารย์อุ้มอิ่ม
อุ๋งอิง
อิงอิง อิงฟ้า อิงไงก็คนต้นด้วยเอาอ่าง
อิงน้ำเงิน
อิงกุ
อิงกัว
ใช่
<laughs> ไม่ได้พี่มั่ว
โคตรมันอะ มาหนูเอาอีกหนูขอเลือกอีกได้ปะ
ขอเลือกอีกอ่ะ
มีอะไรอีกแบบ คือเอาจริงๆอะต่อให้มันเป็นรูปอะเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่ามันหมายถึงอะไรทุกคน
โอ้ยหมาลูกหมา นี่ขยะไหม
ถังขยะคืออะไร ประเภทของถุง ถุงแกง
ถุงยาง
ถุงข้าว ถุงข้าว
ถุงก๊อบแก๊บ
ถุงร้อน
ถุงเย็น
ถุงขยะ
ถุงใส่ผ้า
ถุงดำ
ถุงขาว
ถุงใส
ถุงพลาสติก
ถุงถุง
ถุงถุงคืออะไรไม่
ถุงเก็บความความเย็น
ถุงเก็บผ้า
ถุงเก็บที่นอน
อ่า
你今天个儿好多吧？
อ่าอ่าอ่า
ถุงเก็บที่นอน
ไข่เสร็จยังถุงไม่รับครับ
ถุงไม่น้ำ
ไอยอันนี้ดีกว่า ชื่อเมนูที่ทำจากไก่ ไก่แช่เหล้า
สลัดไก่
ไก่แช่บ๊วย
ไก่ต้ม ข้าวมันไก่อะข้าวมันไก่อะข้าวมันไก่ไก่ต้ม เนี่ยเห็นปะมันไม่เริ่มนี่หรอกอะไก่ทอด ข้าวมันไก่ทอดไง สเต็กไก่
ไก่เทอริยากิ
สเต็กไก่
สเต็กอกไก่
สปาเกตตี้ไก่ผัดขี้เมา
ไก่ปีกไก่ทอดน้ำปลา
ไก่กระเทียม ไก่ผัดกระเทียม
ไก่ผัดผัก
กะเพราไก่
ซุปไก่ อ๋ออ๋ออ๋อ ซุปไก่
กีนคีนคีนไก่
คีนไก่คืออะไร
คีนไก่ไงไก่คีน ไก่บ้าน
น่องไก่ทอด
ไก่ต้ม ซุปไก่ต้ม
ไก่พะโล้
ต้มยำไก่ <laughs> ต้มจืดไก่ก็ได้
ตาหนึ่งที่รักก็ชนะละ
ยินสมุโกสมุริเกมล่ะ
ทำไมมันยากจังวะ
ต่อไปเอาเส้นดีกว่าเส้นอันนี้คืออะไร
อ๋ออ๋อได้ได้ได้
รูปเส้นชื่อเอาชื่อเมนูจีนจีนญี่ปุ่น
ตอนนี้ไปแล้วอะเอานี้ไหมสิ่งที่มีสีเขียว
สิ่งที่มีสีเขียว
กัญชา
ต้นไม้
หญ้า
เสื้อสีเขียว
หญ้าหวาน
บอร์ดเกมสีเขียว
อ้อย
ผักโขม
ไม้ไผ่
ผักกาด
ไดโนเสาร์
คะน้า
ชา
ผักกวางตุ้ง <laughs> มาทุกผักเอาดิ
ผักบุ้ง
ผักชี
ผักกาด
พูดไปแล้วผักบุ้งผักกาดอะ
ผักโขม
ผักในต้นไม้
บรอกโคลี่
บอกเขาเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ่า พี่ชนะ
พี่พูดซ้ำหนูอะแล้วมันก็ทำให้คะแนนหนูลดลง
ผิดที่คุณ ประเภทของชีสได้หรือเปล่า
ไม่เอาโหเยอะยากคุณ
มีการเลือกด้วยชื่อ
ชื่ออุปกรณ์กีฬาเหรอ
อ่ะได้มา
ไม่ขอเลือก
มีการเลือกแล้วนะ
อันนี้ดีกว่า อันสุดท้ายให้มันต้องแบบอะไรสักหน่อย ความหมายที่มีคำว่าสวัสดี
คำที่มีความหมายสวัสดี
สวัสดี Google
โย
เอา
โยไง
ฮัลโหล
What's up man
หนีหาว
Hello
อิราไซมาเซ
How are you
อ่า ไม่เอาแล้วไม่รู้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวเรียกกันใหม่หมูรูปหมูเนี่ยน่าสนใจ
โอเคหนูจะเอาเนี้ย อันนี้เป็นอันตัดสิน
เสียงร้องของสัตว์อ่ะเสียงร้องนะ อุดอุดอุด
ห้องห้อง ห้อง ห้อง
คอก
เมียวเมียว เมียว
เอ้าเอ้า
เมียว
อบอบ
ตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแก
อ๋ออ๋ออ๋อ อิดอิด แควกแควกแควก
กระลอกอ่ะ
ยี่ห่อยี่ห่อ
แม่
โอ้
อะไร
เสือ
บ้า
<laughs> อันนี้ทำเสียงมั่ว
สิงโต นะ ให้หนูเธอ เอ้ยหนูทำโย
ทำอะไร
ผีเสื้อ
ผีเสื้อไม่มีเสียง
พึ่ง ที่รักอย่ามาตลกไอ้มันอยู่ตรงนี้ก่อน ที่รักอย่ามาตลกไม่ได้ดีน้อย
เสียงอะไร อะไรอะไร
ชูก้าอยู่ทั้งวันอ่ะชูก้า
มั่วมั่วอะไรอะไร
แพ้
อันนั้นคืออะไร
อันนั้นตอนแรกแพ้ลิลา งูงู
พี่ทำแล้ว ทำแล้ว
ยุง
ยังไม่มีเสียง
มีมีอยู่รอบหู
วี อันนี้ อันนี้ไม่นับ อันนี้โคตรมั่ว ไปเรื่อยอ่ะ โคตรไปเรื่อยอ่ะ
จิ้งหรีดที่รัก
ไอ้ไอ้ตัว วี เนี่ยคืออะไร คำศัพท์ภาษาอังกฤษโอ้เทียบ
วีโว
อ้าวได้ดิ
วอนโว
เอาปะล่ะ
วอซาเช่
หัวซาเช่ว่ะอ๋อหยิบลูกบอลมา
วอลเล็ต
โอ้ที่รักยากสำหรับที่รักชื่อของที่ไม่รู้เออเอานี้ดีกว่า ไปไหนแล้ววะ มาสามสองหนึ่ง
จิ๋ม
โดนัทที่รักน่าเกลียดมาก
แป้ง
เข็มขัด
แป้งทอดกรอบ
ฮะ
แป้งทอดกรอบ
ปลาท่องโก
กุ้งโดนัท กุ้งโดนัทไง
น็อต
กำไล
สกรู
แหวน
กำไลข้อมือ
พูดไปแล้ว
กำไลข้อเท้า
สร้อย
โซ่
เหล็กข้อมือ เหล็กเหล็กอะเหล็กอะ
กล้อง
ขาตั้งกล้องวงกลม นาฬิกา
นาฬิกาไม่รู้เหรอ
ก็นี่ไง
ไหนรู้
สายสายนาฬิกา
สายนาฬิกาด้วยอ่ะ โธ่
จริงๆหนูชนะแล้วนะอันนี้อะไรหน้ากากรูปหน้ากากคืออะไร ชื่อนักแสดง
อ้าวมานักแสดงไทยฝรั่งมาเหอะ
แสดงไทย
สามโหยไทยพี่ก็แพ้สิ
อ่ะไทยฝรั่งก็ได้ แพนเค้กเขมนิจ
เป้อารักษ์
ลำไยไหทองคำ
โบเมลดา
อิงฟ้าวราหะ
เก้า
ออมสุชาตา
บิลกิน
พีพี
ไป
โหมันยังไม่ถึงเลยงั้นเอาจริงๆหนูชนะแล้วทุกคนก็จริงๆเกมมันก็เล่นประมาณนี้แหละนะคะทุกคนแต่มันแค่แค่เยอะไง
ไอ้ เกมนี้ก็เล่นประมาณนี้ทุกคนเกม Tilt and Shout
ชื่อเพลง
ชื่อเพลงอ้าวมาดิชื่อเพลง นี่ไม่ได้นอนละไม่ไม่มีชนะแพ้ละ
แวมไพร์
Angel Baby
อีอาจจะเป็นอะไรใน soul forever
แพ้แล้ว
Love me love harder
ไอศครีม
เพลงรักเธอไปอยู่ไหนมา
Taylor Swift
เพลงรัก โอ้อะไรเนี่ย Taylor Swift อะไรมันนักร้อง เขาบอกว่าชื่อเพลงทุกคนตอนนี้เริ่มเลอะเทอะแล้วเกมมันก็จะประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับใครแบบว่า
อ้าวทุกคน เกม Tilt and Shout สนุกนะ
อืม
มันแบบว่าแบบคือถ้าเล่นเป็นทีมน่าจะปั่นป่วนกว่านี้ไพ่ในเกมนี้ก็คือจะเยอะมากหมวดหมู่มีให้เลือกมากมายเนี่ย สิ่งคำที่คล้องจองกับคำว่าพิงค์
อ่ะทุกคนคือมันเยอะมากแบ็คพิงค์อย่างเงี้ย
สระในภาษาไทย
แบ็คพิงค์
ไม่คล้องจองกับคำว่าพิงค์อิงอะไรอย่างเงี้ยได้ ซิง
ขิง
คิงบลิง
แต่ทุกคนเอาไปเล่นกับลูกอ่ะก็ถือว่าฝึกฝึกความหมายให้สมองลูกได้
อืมชื่อต้นไม้
นี่ไม่ต้องลูกก็ได้เด็กๆอ่ะ
ชนิดของพาสต้าชนิดเส้นพาสต้าอะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบว่าความรู้รอบตัวเอ้ยอันนี้ตัวละครในเกมแน่เลยตัวละครในโปเกมอนและซูเปอร์มาริโอ
อือหือหนูไม่รู้เลยอ่ะ
อันเนี้ยก็แบบมาริโอลุยจิ
อันนั้นอันนั้นเกินรอบตัวแล้วอันนั้น
อันนี้ก็รอบตัวแล้วตัว S ด้วยนะเกมไม่แพงมาก
อืม
ใช่ไหม
ใช่ไม่รู้อะไร
ไม่เกินพันอะประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท
อ๋อก็ถือว่าเล่นได้ทุกคนสำหรับ
อ้าวสนุกดี
สนุกดีอ่ะแบบมันเป็นเกมแบบ
ท้าทายกันดี
เออ
ไม่มีอะไรทำก็หยิบเกมนี้มาเล่นได้
ใช่
อืมง่ายๆเนาะเกมนี้
แหกปากของจริงแหกปากของจริง
อืมแหกปากของจริงแบบว่าอันนี้อันนี้อ่าสนุกดีเกมนี้
จริงพูดมั่วเลยอ่ะ
เล่นได้สองคนขึ้นไปนะครับทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้
ใช่ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ให้ช่องแพนด้ากับบอร์ดเกมด้วยนะคะ
แล้วเราก็จะเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะครับผม
บ๊ายบาย